สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องราวที่ผมไม่ทันคาดคิด แล้วก็นึกไม่ถึงเลยว่า ในชีวิตธรรมดาธรรมดาของผม ผมจะได้เจอกับเรื่องเหล่านี้ แบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็หลอนแบบสุดๆ จากการขายของอยู่หน้าบ้าน เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวของผม เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมก็เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป ที่ทำงานประจำ รับเงินเดือนจากบริษัท ในตำแหน่งพนักงานทั่วไป ซึ่งผมก็มีความสุข มีชีวิตแบบพอกินพอใช้ ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย แต่จนกระทั่งเวลาผ่านไป มันก็มาถึงช่วงหนึ่ง ที่บริษัทที่ผมทำอยู่ ได้ถูกโกงจากคู่ค้า เป็นบริษัทจีนมาหลอกเซ็นสัญญา โดยที่บังคับให้รับของ นำเข้าจากเขาแค่เจ้าเดียว แต่ทว่า หลังจากที่เซ็นสัญญาฉบับนั้น เขาก็กลับขายของให้แพง แล้วก็ไปขายให้รายย่อย ถูกกว่าที่บริษัทรับมา ทำให้จากเหตุการณ์นั้น บริษัทก็ค่อนข้างตึงเครียด มีคนถูกจ้างออกมากมาย ซึ่งรายละเอียดลึกๆผมก็ไม่รู้อะไรมาก แต่ผลกระทบหนักๆแล้วถูกปิดข่าวก็คือว่า มีผู้ถือหุ้นคนหนึ่ง ยิงหุ้นส่วนตายในโรงงาน แบบที่ผมเห็นชัดๆว่าคนที่ถูกยิง แล้วก็ร้องโหยหวน ก่อนจะสิ้นลมเป็นอย่างไร ก่อนที่คนยิงนั้น เขาจะกลับไปจบชีวิต อยู่ภายในรถ บริเวณหน้าบ้านของตัวเอง จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น มันทำให้ทุกคนสะเทือนใจมาก แล้วผมก็ตกงานทันที ทำให้ในช่วงนั้น ระหว่างที่เราหางานใหม่ ผมก็เริ่มคิดทำอะไรเล็กๆน้อยๆ เพื่อจะหารายได้ อยู่ที่บ้านของตัวเอง และด้วยความที่ตอนนั้น ผมอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ที่อยู่ในแถบย่านชานเมือง ซึ่งถึงแม้จะไม่เจริญมาก แต่ก็เป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่ ที่มีคนอยู่ค่อนข้างเยอะ ซอยด้านหลังก็ทะลุไปได้หลายที่ บริเวณหน้าหมู่บ้านก็มีชุมชน แล้วอีกอย่าง หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นั้น มันก็เป็นหมู่บ้านเก่า ที่ไม่ได้มีกฎเคร่งมาก ป้อมยามหน้าหมู่บ้านก็ไม่มี นิติก็ล่มไปนานแล้ว เลยทำให้ค่อนข้างอิสระ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะไม่ถูกชาวบ้านร้องเรียน แล้วสิ่งที่ผมคิดได้ก็คือ ผมอยากทำอาหารขาย อยากจะทำเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้าน คือไม่ได้เปิดร้านจริงจัง คือกะทำเล็กๆประมาณว่า ผมจะทำอาหารตั้งแต่เช้ามืด ทำเสร็จก็ตักใส่ถุง แล้วก็เอาไปตั้งโต๊ะขายข้างหน้า ให้คนไปทำงานที่ผ่านไปมา รีบซื้อแล้วก็รีบผ่านไป หลังจากนั้นผมก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมก็เลยคิดขึ้นมาว่า ผมอยากจะมีบริการส่ง แต่ด้วยความที่ในสมัยนั้น ยังไม่มีไรเดอร์รับส่งอาหาร ผมก็เลยต้องทำด้วยตัวเอง คือเวลาที่มีคนสั่งเยอะ หรือสั่งใกล้ๆพอจะคุ้มค่าส่ง ก็จะเป็นตัวของผมเอง ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งให้กับลูกค้า ผมก็ใช้ชีวิตแบบนั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็สนุกดี แต่จนหลังจากที่ทำไป ผมก็เริ่มเสียดายสิ่งที่เรียนมา อยากจะกลับไปทำงานบริษัท แต่ก็ยังไม่มีใครเรียก แล้วในตอนนั้น ผมก็โชคดีที่ว่า ผมไปได้สูตรหมูทอดน้ำปลา ของย่าแท้ๆของผมมา และเมื่อทำขายไปเรื่อยๆ ลูกค้าก็เริ่มติดใจ จนมีลูกค้าสั่งมากขึ้น ผมก็เลยหยุดหางาน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นฮัลโหล สวัสดีครับ รับอะไรดีครับผม สวัสดีค่ะ ร้านขายข้าวเหนียวหมูทอดน้ำปลาใช่ไหมคะ แล้วรสชาติอร่อยไหม และคุณผู้ฟังครับ จนถึงในวันหนึ่ง ที่ผมขายของอยู่หน้าบ้าน ก็ปรากฏว่ามีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อายุน่าจะประมาณสามสิบต้นๆ แล้วเขาก็ถามกับผมว่า หมูทอดของผมอร่อยหรือไม่ ซึ่งผมก็งงมาก เพราะไม่เคยมีใครถามแบบนั้น เลยไม่รู้จะตอบว่าอย่างไร ผมก็เลยหยุดคิดสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอบกับเขาไปว่า พี่ลองสั่งแค่นิดเดียวก่อนก็ได้ เอาไปลองกินก่อน เอาแค่หนึ่งถึงสองห่อ เดี๋ยวผมจะเข้าไปส่งให้ โอเค ได้ค่ะ งั้นพี่เอาข้าวเหนียวหมูทอดน้ำปลาห่อหนึ่ง และหลังจากนั้น หลังจากที่ผมพูดออกไป พี่เขาก็สั่งเอาแค่ห่อเดียว ซึ่งถึงแม้จะไม่คุ้มค่าน้ำมัน แต่ผมก็ไม่อยากคิดมาก แล้วก็ถามบ้านเลขที่กับเขา ซึ่งพี่เขาก็บอกมา เป็นตัวเลขเลขหนึ่ง แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ประตูรั้วบ้านของเขาเป็นสีเขียว ข้างหน้ามีกระถางต้นไม้ อยู่ติดกับบ้านที่ไม่มีคนอยู่ ซึ่งถึงแม้อาจจะเก่าสักหน่อย แต่เขาก็อยู่ข้างใน ไปถึงแล้วก็ให้กดออดเรียก เดี๋ยวเขาจะได้เดินออกมา จนพอหลังจากที่วางสาย เมื่อผมได้สติ มันก็เลยทำให้ผมรู้ว่า บ้านของพี่เขาหลังนั้น เป็นบ้านที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่อยู่ถัดจากหมู่บ้านของผมไป แล้วผมก็ไม่เคยไปมาก่อน คือพูดจริงๆเลยครับ ว่ากับข้าวเหนียวหมูแค่ห่อเดียว ต้องขี่รถไปส่งไกลๆ ยังไงผมก็ไม่คุ้ม แต่ผมก็พยายามคิดว่า ช่างมัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมจะถือว่าไปเปิดตลาด ได้ไปลองหาลูกค้าใหม่ๆ วันนั้นผมก็ขี่รถออกไป โดยที่ออกไปทางหน้าหมู่บ้าน แล้วก็ขี่ไปบนถนนใหญ่ ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ก็ใช้เวลาไม่นานมากครับ หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกัน ซอยก็อยู่ถัดไปอีกไม่ไกล และเมื่อเข้าไปถึง ผมก็ได้เห็นว่า หมู่บ้านหมู่บ้านนั้น เป็นหมู่บ้านที่เก่ามาก น่าจะเก่ากว่าหมู่บ้านของผมเสียอีก แล้วบ้านก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่ค่อนข้างทรุดโทรม จอดรถกันเต็มหน้าบ้าน บางบ้านก็ตากผ้า คือบรรยากาศค่อนข้างหดหู่ แล้วก็ไม่น่าอยู่เอามากๆ ผมก็ขี่เข้าไปเรื่อยๆ พยายามมองหาบ้านเลขที่ จนกระทั่งเข้าไปเกือบสุดซอย ผมก็จอดแวะเอาสติกเกอร์แปะ เพื่อทิ้งเบอร์ไว้ตามเสาไฟฟ้า แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่ผมขี่เข้าไปเรื่อยๆ ผมก็ได้เห็นว่า ผมได้เห็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนรอผมอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นบ้านที่ประตูรั้วสีเขียว และเมื่อไปถึง ผมก็ส่งข้าวเหนียวหมูไปให้ แล้วพี่เขาก็ส่งเงินกลับมา เป็นจำนวน ยี่สิบห้า บาท ก่อนที่จะบอกกับผมว่า เดี๋ยวพี่ลองก่อนนะ ถ้าอร่อย เดี๋ยวพี่จะสั่งเพิ่ม พี่จะเอาไปเลี้ยงที่ทำงาน หลังจากนั้น ผมก็ยกมือไหว้เขา แล้ววันนั้นก็จบไป จนเวลาก็ผ่านไปอีก น่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า วัน ก็ปรากฏว่า ในช่วงดึกของวันหนึ่ง พี่เขาก็โทรมาอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าหมูทอดของผมอร่อย อยากจะสั่งให้ผมมาส่ง แต่ทว่าในวันนั้น ผมก็บอกกับพี่เขาไปว่า อยากให้พี่สั่งสัก สามถึงสี่ ห่อ เพราะถ้าสั่งน้อยผมไม่คุ้ม ไปส่งแล้วผมไม่ได้กำไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือยังไม่ทันที่ผมจะพูดอะไรต่อ พี่เขาก็พูดขึ้นมาว่า พี่เขาจะสั่ง ห้าสิบ ห่อ จะเอาไปเลี้ยงเพื่อนที่ทำงานพรุ่งนี้ ซึ่งผมก็ถึงกับขนลุก แล้วก็ดีใจมาก เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรีบทำให้ แล้วจะไปส่งให้ตั้งแต่เช้า จนถึงเช้ามืดของอีกวัน ผมก็ตื่นตั้งแต่ตีสอง คือนอนไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็รีบออกไปซื้อของมาทำ จนกระทั่งถึงประมาณเจ็ดโมง ผมก็ขี่ไปส่งให้พี่เขาถึงสองรอบ เพราะข้าวเหนียวค่อนข้างหนัก แล้วก็ได้เงินมาพันกว่าบาท หลังจากนั้น เวลาก็ผ่านไปอีก ที่ผมรอโทรศัพท์ทุกวัน คือหวังว่าพี่เขาจะโทรมา แล้วจะสั่งออเดอร์ใหญ่อีกครั้ง จนในที่สุดครับ หลังจากที่ผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ ในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มเหมือนเดิม ก็มีเบอร์เดิมโทรเข้ามา และเมื่อผมเห็น ผมก็ดีใจมาก แล้วก็กะว่า ผมน่าจะโชคดีอีกแล้ว คือน่าจะได้โชคใหญ่อีกครั้ง ฮัลโหล สวัสดีครับพี่ พรุ่งนี้เอาอีกกี่ห่อดีครับ ถ้าเอาเยอะ เดี๋ยวผมแถมให้เหมือนเดิม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยพี่หน่อย พี่ไม่ไหวแล้ว พี่ทรมานเหลือเกิน แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมรับโทรศัพท์ แล้วก็หวังว่าจะได้ออเดอร์ ก็เลยพูดจาไพเราะกับเขา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เสียงปลายสายที่พูดกลับมา เขาพูดเหมือนกับคนไม่มีแรง เหมือนคนกำลังจะขาดใจ แล้วก็ขอร้องให้ผมไปช่วย เขาบอกว่าเขาทรมานมาก แล้วก็กำลังจะไม่ไหวแล้ว และเมื่อได้ยินแบบนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิด ก็เลยทำให้ผมตกใจ ก็เลยรีบถามกลับไปว่า พี่เป็นอะไร แล้วจะให้ผมช่วยอย่างไร แต่ทว่าหลังจากนั้น เขาก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา แล้วก็กลายเป็นเสียงเหมือนกับลม เหมือนกับเป็นเสียงซ่าไปเลย คล้ายกับทีวีไม่มีช่อง และเมื่อเป็นแบบนั้น ผมก็สองจิตสองใจ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ใจหนึ่งก็คิดว่า พี่เขาอาจจะโทรมาแกล้ง แต่อีกใจหนึ่ง ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริง แล้วพี่เขาป่วย ผมก็อาจจะเป็นแค่คนเดียว ที่พอจะช่วยเขาได้ และถึงแม้จะคิดแบบนั้น แต่ผมก็ยังสองจิตสองใจ จนเริ่มตกตะกอนได้ว่า ถ้าคิดตามความเป็นจริง คนที่ไหนจะโทรมาแกล้ง โทรมาอำพ่อค้าขายหมูทอด แล้วยิ่งคนไม่สนิทกัน เขาก็คงจะไม่ทำแบบนั้น ผมก็คิดเลยครับ ว่าพี่เขาน่าจะป่วยจริงๆ หรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่าง ผมก็เลยตัดสินใจ เป็นไงก็เป็นกัน กะว่าจะออกไปดูแค่แป๊บเดียว คงไม่น่าจะมีอะไรมาก ทำให้ในตอนนั้น ผมก็รีบคว้ากุญแจมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ออกมาเลย จนเมื่อไปถึงหมู่บ้านนั้น ผมก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันน่ากลัวมากครับ เพราะผมเคยมาแค่ตอนกลางวัน คือกลางคืนหมู่บ้านเงียบสนิท บ้านทุกหลังปิดไฟหมด เหมือนกับแทบจะไม่มีคน แล้วไฟทางก็ไม่มี เพราะส่วนกลางหมู่บ้านก็น่าจะล่มไปหมดแล้ว ไม่ต่างจากหมู่บ้านของผม ในคืนวันนั้น ผมก็ค่อยๆขี่เข้าไปเรื่อยๆ พยายามตรงเข้าไปที่ท้ายซอย เพื่อจะไปที่บ้านของพี่เขา จนกระทั่งเมื่อไปถึงหน้าบ้าน ผมก็พบว่าบ้านทาวน์เฮาส์ตรงนั้นทั้งแถบ รวมทั้งฝั่งที่อยู่ตรงข้าม ทุกหลังได้ปิดไฟหมด แม้แต่บ้านของพี่เขาเอง เขาก็ปิดไฟเช่นกัน และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็พยายามกดออด เพื่อจะให้พี่เขาออกมา แต่ทุกอย่างก็กลับเงียบ มีแต่เสียงออดที่เล็ดลอดออกมา คือผมทั้งงง ทั้งสงสัยมาก ก็เลยโทรเข้าไปหาเขา เพื่อจะคุยกับพี่เขาอีกที แล้วผมก็ได้พบว่า ทันทีที่พี่เขารับ เขาก็พูดแทบไม่ได้แล้ว คือเสียงเหมือนกับเขาไม่ไหวทรมานจนจะตายแล้วจริงๆ ผมก็เลยถามไปว่า พี่อยู่ในบ้านใช่หรือไม่ พี่เขาก็เลยพยายามบอกว่าอยู่ แล้วสายเขาก็ตัดไป ถึงตอนนั้น ผมก็พยายามโทรอีกครั้ง แต่พี่เขาก็ไม่รับแล้ว แล้วผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ มันดังลอดออกมาจากในบ้าน ทำให้ผมคิดเลยครับ ว่าพี่เขาคงสลบอยู่ด้านในแล้วก็น่าจะไม่ได้การแล้ว ผมก็เลยจะเปิดเข้าไป แต่แล้วก็ปรากฏว่า ประตูรั้วบ้านพี่เขากลับล็อก ผมก็เลยไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยโทรไปแจ้งกู้ภัย แต่ก็ปรากฏว่า กู้ภัยก็ติดเหตุอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็บอกว่าจะรีบมาทำให้จากสถานการณ์ตอนนั้น ผมก็คิดแล้วครับ ว่าผมควรจะทำอะไรสักอย่าง เพราะไม่อย่างนั้น พี่เขาคงจะไม่ไหวแน่ๆ ผมก็เลยตัดสินใจ ปีนรั้วบ้านของพี่เขาเข้าไปเลย แล้วเมื่อปีนเข้าไปถึง ผมก็เจอเข้ากับประตูไม้ ที่ล็อกอยู่อีกชั้นหนึ่งเช่นกันพี่ พี่ครับ พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า เปิดประตูให้ผมหน่อย ผมทั้งพยายามเคาะ ทั้งพยายามตะโกนเรียก เพื่อจะขอให้เขาเปิด แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา ผมก็เลยมองลอดเข้าไป พยายามหาช่องตรงหน้าต่าง และเมื่อผมหาได้ เมื่อมองเข้าไปก็เห็นว่า ผมเห็นเงาดำๆของพี่เขา เหมือนกับว่าเขาเป็นลม หรือนั่งล้มอยู่ที่ข้างบันได และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็รอไม่ได้แล้วครับ ก็เลยตัดสินใจ หันไปเอาอิฐที่กระถางต้นไม้ มาทุบลูกบิดทันที แต่หลังจากที่ทุบไป ลูกบิดก็ไม่พัง ทุบยังไงก็ทุบไม่ออก มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับในหนัง ผมก็เลยพยายามเปิดหน้าต่าง เอากุญแจมอเตอร์ไซค์ที่มุงลวด ก่อนที่จะพยายามเอามือ ล้วงเข้าไปเปิดลูกบิดด้านใน แต่เพียงเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ผมกำลังทำ กำลังเอามือล้วงเข้าไปได้ศอกหนึ่ง ก็ปรากฏว่า ตอนที่กำลังควานหาลูกบิด ผมก็ถึงกับต้องสะดุ้ง เพราะในวินาทีนั้น มันมีมือของคนคนหนึ่ง เอื้อมมาจับที่แขนของผม ลักษณะเป็นมือสักๆจนทำให้ผมตกใจมาก แล้วก็ต้องรีบดึงแขนออกมา ทำให้ในตอนนั้น ผมถูกมุงลวดบาด แต่ก็โชคดีที่ไม่เจ็บมาก เป็นแค่รอยแผลถลอกบางๆแล้วหลังจากนั้น เมื่อผมมองกลับเข้าไป ผมก็ได้เห็นว่า ข้างในมีผู้ชายคนหนึ่ง กำลังก้มมองสวนผมออกมา ลักษณะเป็นผู้ชายผิวคล้ำ มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ อายุน่าจะประมาณสักสี่สิบต้นๆมองผมด้วยใบหน้าทะมึงทึง คือเหมือนกับโกรธ ที่ผมจะเข้าไปในบ้านของเขา ผมตกใจมากครับ คือไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ แล้วก็รู้สึกงงมากจริงๆ ผมก็เลยยกมือไหว้ แล้วก็พยายามขอโทษเขา และหลังจากนั้น เขาก็เปิดประตูบ้านออกมา ก่อนจะถามว่าผมเป็นใคร และด้วยความตกใจ ผมก็เลยบอกไปว่า พี่ผู้หญิงโทรไปหาผม บอกว่าเขาน่าจะป่วย แล้วก็ไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยมาช่วยเขา แต่จากเหตุการณ์นั้น หลังจากที่ผมพูดออกไป ถ้าตามสัญชาตญาณคนปกติ หรือตามแบบวิญญูชนทั่วไป เขาก็น่าจะไล่ผมใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขากลับบอกให้ผม เดินเข้าไปในบ้านของเขา แล้วก็เข้าไปช่วยพี่ผู้หญิงข้างใน ซึ่งผมก็งง และเมื่อเดินเข้าไป ผมก็ได้เห็นว่า พี่ผู้ชายคนนั้น เขาก็เดินหนีออกไปหลังบ้าน ผมไม่รู้หรอกครับ และเมื่อเข้าไปได้ ผมก็เดินไปหาพี่ผู้หญิงทันที แล้วผมก็ได้เห็นว่า พี่เขานั่งเป็นลมอยู่ข้างบันได แล้วก็พยายามลืมตา พยายามขอให้ผมช่วย บอกกับผมว่าไม่ไหวแล้ว พี่เขาหายใจไม่ออก ผมก็เลยตะโกนบอกพี่ผู้ชาย ว่าให้หาผ้าชุบน้ำมาให้หน่อย ยิ่งน้ำเย็นเท่าไหร่ยิ่งดี แต่แล้วก็ปรากฏว่า แม้ผมจะตะโกนบอก จะรีบเร่งให้เขาเข้ามา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือพี่เขาไม่เดินกลับมา แล้วก็ยืนอยู่ข้างหลังแบบนั้น และเมื่อผมจับตัวพี่ผู้หญิง ผมก็พบว่า ตัวของพี่เขาร้อนมาก คือน่าจะเป็นไข้อย่างหนัก แล้วก็น่าจะรอไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยกะว่า ผมจะอุ้มพี่เขาออกไปข้างนอก เอาไปนอนอยู่หน้าบ้านก่อน เพราะอย่างน้อยก็มีอากาศหายใจ แล้วอากาศในบ้านก็อบมาก และสิ่งที่ผมคิดอีกอย่าง ก็คือเมื่อรถพยาบาลมาถึง หรือว่ารถกู้ภัยมา เขาจะได้พาขึ้นไปได้ทันที พอผมคิดได้แบบนั้น ผมก็เอาเลยครับ ผมอุ้มตัวของพี่เขาทันที โดยที่เอามือข้างหนึ่ง ช้อนไปที่หลังใต้ต้นคอ ส่วนมืออีกข้างหนึ่ง ผมก็อุ้มไปที่ข้อพับขา และถึงแม้ในวินาทีนั้น ผมจะรู้สึกว่ามันแปลก ผิวสัมผัสเขาไม่ปกติ เหมือนกับแข็งแต่ยุบตามมือ แต่ผมก็ไม่สนใจแล้ว แล้วก็รีบอุ้มเขาเดินออกมา แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนที่ผมจะอุ้มออกมา แล้วขณะที่ผมก้าวขา ออกมาได้แค่ก้าวเดียว ผมก็แทบช็อก เมื่อได้เกิดเรื่องที่ว่า อยู่ๆร่างของพี่ผู้หญิงก็กระตุก เหมือนกับถูกกระชากดึง ซึ่งผมก็ตกใจมาก แล้วก็รีบผ่อนแรง เพราะกลัวว่าเขาจะเจ็บ และในวินาทีนั้น ทันทีที่ผมหันไป ผมก็แทบไม่อยากเชื่อเลยว่า นั่นคือสิ่งที่ผมได้เห็น และสิ่งที่ผมได้เห็นครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ผมจะได้เห็นเชือกไนลอนเส้นหนึ่ง เป็นเชือกสีเขียวขี้ม้า ผูกติดอยู่กับราวบันได แล้วก็อยู่ไม่สูงมาก ก่อนที่ปลายเชือกอีกข้างหนึ่ง จะผูกอยู่กับคอของพี่ผู้หญิง และเมื่อผมมองชัดๆผมก็ได้เห็นว่า หน้าของพี่ผู้หญิงคนนั้น เธอมีลิ้นจุกปาก ตาแทบถลนออกมาจากเบ้า แล้วก็มีน้ำเลือดน้ำหนอง ไหลออกมาจากทุกช่องทวารหมดแล้ว เพียงเท่านั้นแหละครับ ผมแทบวูบจนล้มลง แล้วสิ่งที่เป็นความจริงก็คือว่า ผมกำลังอุ้มคนตาย แล้วจากสภาพที่บวมอืด เขาก็น่าจะตายมาสักพักหนึ่งแล้ว คือน่าจะไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วัน ผมสติแตกเลยครับ แล้วพอหันไปมองข้างหลัง มองผ่านกระจกบานเกล็ดออกไป ผมก็เห็นเป็นเงาๆเหมือนกับว่า พี่ผู้ชายที่เดินออกไปข้างหลัง เขากลายเป็นผู้ชายที่ตัวสูงมาก คือแม้จะเห็นแค่ลางๆ แต่ผมก็เห็นเลยว่า ตัวของเขาสูงมาก สูงจนหัวเกือบติดเพดาน แล้วเขาก็ก้มต่ำลงมา เพื่อมองมาที่ผมกับพี่ผู้หญิงคนนั้น ผมไม่รู้หรอกครับ ว่าพี่เขาคืออะไร หรือเป็นตัวอะไรอีก ทำไมถึงตัวสูง แต่ในจังหวะนั้น โดยสัญชาตญาณของผม ผมก็ชะเง้อหลบบานเกล็ด แล้วก็มองออกไปตรงประตู และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า พี่ผู้ชายคนนั้น คนเดียวกับที่จับแขนของผม แล้วก็เปิดประตูให้ผมเข้ามา ที่คุยกับผมเมื่อก่อนหน้า เขาได้ผูกคอตายแล้วเหมือนกัน แล้วที่เห็นว่าตัวสูง อันที่จริงแล้วไม่ใช่ แต่กลับเป็นเท้าเขาลอยอยู่จากพื้น สูงขึ้นไปประมาณเมตรหนึ่ง แล้วหัวก็ห้อยลงมา ผมไม่ไหวแล้วครับ ไม่รู้เขาเรียกผมมาเจออะไร แล้วคุยกับผมได้ยังไง จนเมื่อมารู้ตัวอีกที ผมก็พบว่า ผมหนีออกมาถึงนอกบ้านแล้ว แล้วในจังหวะนั้น ทางรถกู้ภัยก็มาพอดี ผมก็เลยพยายามตั้งสติ และก็กลับเข้ามากับเขา และในจังหวะนั้น ผมก็คิดว่า จากที่ผมแจ้งว่ามีคนป่วย เขาก็เลยไม่ทันตั้งตัวทำให้ตอนที่เขาเดินเข้าไป เขาก็ถึงกับอ้วกกันหมด เพราะมันมีกลิ่นที่เหม็นมากๆ แล้วสิ่งที่แปลกก็คือว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ตอนที่ผมมาถึง ผมแทบจะไม่ได้กลิ่นเลย มาจนถึงตอนนี้ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป ทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง เขาก็ถ่ายรูป เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ แล้วกู้ภัยก็นำศพออกไป ซึ่งก็สรุปได้ความคร่าวๆว่า จากสภาพศพเหล่านั้น น่าจะเสียมาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วัน แล้วตัวของผู้หญิง เธอก็น่าจะฆ่าตัวตายเอง คือผู้หญิงน่าจะไปก่อน แล้วตัวผู้ชายเกิดรับไม่ได้ ก็เลยทำตัวเองหลังจากนั้น แล้วสิ่งที่น่าขนลุกก็คือว่า ผู้หญิงผูกตัวเองในท่านั่งตาย คือต้องเป็นการกระทำที่ตั้งใจมาก แล้วก็ประสงค์ที่จะทำจริงๆ จนเมื่อทุกอย่างสงบลง ผมเลยเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า เคสแบบนี้ มันก็เคยมีอยู่เหมือนกัน ที่ผู้ตายเป็นคนแจ้งเหตุ เป็นคนโทรหาคนอื่นๆเอง คือเหมือนกับว่า ตอนที่เขาจะไป เขาก็ตั้งใจจะไปจริงๆ แต่พอไปแล้ว เขาก็น่าจะทุกข์ทรมานมาก ก็เลยมาขอให้ช่วย ให้มาเจอศพของพวกเขา ผมก็ไม่รู้แล้วครับ คือไม่อยากยุ่งอะไรด้วยแล้ว แล้วผมก็ได้มารู้ทีหลัง เมื่อมีคนเล่าให้ฟังว่า พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาป่วย แล้วก็น่าจะเตรียมใจมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก่อนที่เขาจะไป เขาก็มาสั่งอาหารไปเลี้ยงที่ทำงาน เพื่อเป็นการส่งท้าย ก่อนที่ไม่กี่วันถัดจากนั้น เขาจะจากโลกนี้ไป